แต่รสชาติโอเคอยู่ใช่ไหมอ่ะถ้าไม่ตัดไม่นึกถึงว่าหวานนะ
ค่ะ อันนี้ใบกำลังขึ้นมา อ่อนๆอยู่นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นใบ ดอกเขาจะขึ้นมาก่อนใบค่ะ มาเด้อพี่น้อง เด้อเสียงนกอย่างกันนี่ใครแน่ไม่ได้ยินแต่เสียงหมาเห่า สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ เก็บผักกุ่มด้วยกันค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ มาค่ะ เก็บดอกกุ่มด้วยกันค่ะ คุณลุงข้างบ้านตัดให้ต้นนึงค่ะ หมาก็เห่า หมาของคุณลุง เขาบอกว่ายายสนชอบ เอาไปแกงส้มแล้วค่ะ อร่อยมาก แกก็เลยตัดลงมาให้ต้นหนึ่ง เหมือนผักกุ่มบ้านเรานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ มันดอกผักกุ่มบ้านเราเลย เที่ยวที่แล้วเอาไปดอง เดี๋ยวไปเอากิ่งนู้น กองดินเลย เมื่อวานไปเก็บให้ลูกสาว ลูกสาวเขามาเยี่ยม อันนี้จะเก็บไว้กินเองค่ะ พากันแกงกินแล้วอร่อยอร่อย ลูกๆเข้ามาเยี่ยมก็เลยเก็บไว้ให้เขาแกงให้กินเมื่อวาน อุ้ยพี่น้องจ๋าอยากให้เป็นบ้านเราด้วยเนาะ แต่บ้านเราก็ไม่อดเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ้านเรามันก็ ผักเยอะแยะ หลายผักหลายอย่าง เก็บมันคือกันแหละพี่น้อง มันจะเป็นไอ้ ดอกเมเปิ้ลนะคะ ที่ว่าช่วง ฤดูใบไม้ร่วงที่ว่ามันเป็นสีสวยๆเนี่ยสีส้มสีแดงนะคะ อันนี้แหละค่ะ อันนี้ดอกของเขา ดอกเขาจะขึ้นมาก่อนใบค่ะ เดี๋ยวยายสนให้ดู เดี๋ยวยายสนให้ดูค่ะ อันนี้จะเป็น ดอกของเขาค่ะ อันนี้ใบกำลังขึ้นมาอ่อนๆอยู่นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นใบ ดอกเขาจะขึ้นมาก่อนใบค่ะ ดอกเขาก็จะร่วงแล้วก็เลยรีบเก็บ คุณลุงก็เลยบอกว่าอยากได้แล้วจะตัดให้ก็เลยตัดมาต้นนึง เพราะว่าในสวนเขาเยอะมาก เวลาเราเด็ดแบบนี้มันก็จะเป็นยางๆด้วยค่ะพี่น้องคะ ต้องใส่ถุงมือเด็ดไม่งั้นก็ยางเหนียว เวลาไปต้มไปแกงก็ทำให้สุกๆ แต่ว่า เอาไปไอ้ดองก็อร่อย มาเด้อพี่น้อง เด้อเสียงนกอย่างกันนี่ใครแน่ไม่ได้ยินแต่เสียงหมาเห่า ได้บรรยากาศมากเนาะพี่น้องคะ ได้ยินเสียงนก หมา5 ตัว ตัวหนึ่งหยุดตัวหนึ่งเห่า กะละมังเต็ม เดี๋ยวไปเอาถุงพลาสติกมาใส่ต่อค่ะพี่น้องค่ะ
นี่นะคะ แม่พากไป อัน
พอกันเข้ากันขึ้น
ลาบในถ้วย
อ้าวมันทำไมเป็นแบบนั้น
แต่รสชาติโอเคอยู่ใช่ไหมอ่ะทำไมกัดไม่นึกถึงว่าหวานนะ อร่อยจ้ะ แต่ว่าคือว่า มากเนาะ แต่จะเป็น
เดี๋ยว
เหรอ เจ๊ก่อนเลย เออ